น้ำมีเยอะ
ข้าวด้วยกันไหมครับ
ต้มปลาครับตะแกะทำ
อันนี้
spicy ต้มยำ
เราต้องทำใจเนาะเราชนะเราให้คนแพ้เขาก่อน
fish
ให้เขากินสบายสบายจัง
ว่าไปเรื่อย
ผมพี่เสียตักให้ครับขอบคุณครับ
พอไหม
นี่ก็พอแล้วพี่ ทานกาแฟแล้ว
พี่ตักพี่เลยนะ เดี๋ยวผมตักเอง
ลืมไปต้มยำโบราณมันต้องย่างพริกเผา
นะ
ย่างพริกแห้งอ่ะแล้วบีบใส่ป่นๆแล้วมันจะหอม
ไม่เป็นไร
อ๋อไม่เป็นไรแม่กินข้าวกับถ่ายช่วงบนกินข้าวกับแม่ภาคห้าพี่ฮอตเซียเดี๋ยวผมถ่ายเอาก่อนนะก็คือ
ฝา
แม่กินข้าวแล้วก็เลยไม่ได้กินก็เลยกินกับน้องอูพี่ฮอตเซียพี่ลงแล้วก็พี่แกะนะมานั่งกินข้าวด้วยกันก็หลังจากหาปลานะเป็นบรรยากาศที่ดีครับอบอุ่นผมชอบมากๆเลยนะคือการที่เรามาที่เนี่ยหมายถึงตัวผมกับพี่ฮอตเซียนะจับมือกันมาเพราะว่าหนึ่งส่วนหนึ่งก็คือ
อันนี้ เปิดไฟไงแม่
อยากสร้าง ความบันเทิงให้กับเพื่อนด้วย
ยำปลาช่อนใหญ่นะ
โซดาเราไม่มี
ซึ่ง
ไม่มีนะ
ผมแยกมาอีกถ้วยหนึ่งเพราะว่าเพื่อสะดวกในการกินไข่นะครับ เพราะว่าผมมีไข่แยกมาอันนี้น้ำขอน้ำเพิ่มนิดนึงครับ
ด้วยใหม่
ถ้วยใหม่ครับก็ ซดแยกครับเวลาทำอย่างนี้คือผมชอบที่จะซดแยกคนเดียวมันรู้สึก
เก็บไข่คนเดียว
อิสระเดี๋ยวแบ่งเอาแบ่งไปหน่อยแบ่งไปหน่อย
นี่
พูดเล่นพี่พูดเล่นผมพูดเล่น
นี่ยังมี
เกรงใจ
ไม่ต้องเกรงใจผมมาภาคขี้
แล้วก็
ดูใกล้ๆดูใกล้ๆดีกว่า
ไอช่อนใหญ่
ให้เกียรติผู้แพ้หน่อยนะ
ทีนี้เนี่ย บอกตามตรงครับว่า
พูดเล่น
เวลาที่เรากินปลาช่อน สูตรโบราณนี่ครับตำน้ำพริกกะปินี่ลุงแกะนะที่เขาช่วยดัก ไอ้นี่ให้ผมเนี่ยเขาทำมาก็
ผมไปนั่งข้างพี่นะ
มาเลยมาเลย
เพราะว่ามันจะได้ครบ
มานี่ เอาเลยโอ้
เออเดี๋ยวละ
มุมกล้องมันจะได้
นะครับ
มาเลยใกล้ๆโอ้มา
ลองทำดูครับต้มยำนะครับแล้วเราก็
นั่งเลย จะนั่งนี่แม่อูมานั่งนี่
โอเคเห็นนะ
ใส่
อูมานั่งนี่อูมานั่งนี่
ลงไปครับ
จับ จานข้าวพี่
สดน้ำครับ
อูมานั่งใกล้ๆนี่
ไม่พี่นั่งนี่เลย
เออนั่นแหละไปนั่งนั่นแหละเออนะเชื่อดิเออเอาข้าวมา
ฮะ
เอาข้าวไหมพี่อย่ามานี่
อร่อยมากเลย
โอเค อูนั่งแล้ว
ใครว่างๆลองชิมดูเถอะนี่ปรุงแล้วอ้าวแบตหมด
ได้มุมกล้องอู
ชัดเลยดิ
ถัดต่อเลย
ชาร์จก่อนหน่อยไหมพี่ เอาตะแกะ
มาไม่เป็นไรไม่ยังผมยังไม่กิน
ตักข้าวไว้ ยัง
ในโบราณเขาจะเอาพริกน้ำพริกกะปิล่ะ
จะไม่ได้ถ่ายภาคห้าแล้วมั้งเนี่ย
ละลายเนี่ยแล้วชิมน้ำ
แบตหมด
เอาอะไรบ้าง
เอากล้องใครถ่าย
โกโปรอยู่ในรถไม่ทันเอางี้เดี๋ยวผมเอาแค่นี้แหละเอาพี่อะไรนี่
ไม่ผม
ผมพอแล้วเพราะผมเห็นแล้ว
ไม่ภาคห้าไม่ต้องลงที่ผมก็ได้หรือว่าผมขอคือแบ่งกันอะลงอะไรเงี้ยดีไหม
พี่แบ่งกับผมก็ได้
เออแบ่งกับอูแล้วกัน
เนี่ยตัวเนี้ยอ่ะ
จบเลย
เอาเจ็บเลยไป
กล้องผมนะ
ตกลงว่ากล้องคุณลงนะแล้วก็ไปตัดต่อเพิ่มเติมลงสองที่โอเคไหม
ผมให้พี่ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่ง
เดี๋ยวขอแบ่งก่อน
ผมเอาครึ่งหนึ่ง
โอเค
ไม่ซ้ำกัน
เอาแบ่ง
นะครับก็ กินข้าวกับแม่ภาคห้านะครับคลิปนี้พอดีของผม
พี่แกะ
คือผู้ให้ผมมาผมจะตัดต่อที่ใส่ไปข้างบนบนหัวหน่อยนึง
แล้วก็เป็นเนื้อไป
มันเป็นเนื้อไป
โอเค
ก็ไม่เหมือนกันกินครับ
เพราะว่าพี่แนะนำอะไรไปหมดแล้วนี่เนาะ
นี่ครับ
เอาไหม
แล้วก็อร่อยที่สุดก็คือบอกตามตรงนะครับ
ปรุงกับไข่
ปรุงกับไข่แต่ขอบอกนิดนึงว่าหลายคนนี่พลาดนะ
อืม
กินแล้วเบ็ดติดคอ
อ๋อ
อาจารย์ที่เคยไปหาหมอประสงค์อ่ะ
อ๋อใช่ใช่
อืม
ที่คอที่บางพีน้อยอ่ะปรากฏว่า
ปักเลยเหรอพี่
เบ็ดเข้าไปคอเลย
อืม
กินทานไม่ระวัง
คนทำเขาไม่ได้เอาออก
นะ
อืม
มันอยู่ที่หัวออกมา
เพราะคนกินกินคำใหญ่
กินคำใหญ่ไม่ระวัง
นะ
คนนี้ใช่ไหม
ธรรมดาไข่เราจะไว้กินทีหลัง
ถ้ากินแบบนี้น่าจะใช่ <laughs> เดี๋ยวลงอยู่นี่
กินอย่างอื่นหมดก่อนแล้วไข่ที่ไว้กินทีหลัง
เราจะตัก
อร่อยจริง
ของอร่อย
เชช้อนรอ
สุดยอด
อะไรโอ้อะไรโอ้
ปลาช่อนคือไข่กับพุงหัว
เอ้ยนี่ อันเดียวกันมั้งพี่
อันเดียวกันอันเดียวกันได้ได้
สองรสไอ้นี่ยังใส่จะไม่ได้ใส่พริกกะปิ
บอกเห็นกูวะเนี่ย
อันนี้ใส่พริกกะปิ
คนเล็ก
อร่อย
เห็นกูหรือเปล่าวะเนี่ย
ปรุงสองอย่าง
โอ้ยอู่พูดในใจได้ไงวะเนี่ย
อะไรนะพี่
อู่บอกเห็นกูหรือเปล่าวะเนี่ย
เห็น
เหรอ แซวเล่นนะครับไม่ใช่กล้องผมกล้องผมอยู่ตรงนี้
อร่อยอร่อยมาก
เห็นถึงพี่เนี่ยนะ
โอเคดีดีดี
อันนี้เห็นพี่นะ
เห็นแม่ป่ะเห็นป่ะ
เป็นไรหรอกทานเถอะ
ไม่เห็นไม่ต้อง หมุนทางนี้หน่อยโอเค
ขอชิ้นตอนๆเลยครับ
เออ
ขอชิ้นหนึ่งนะพี่
เห็นนะ เรื่องเห็นผมไหม
แล้วก็ตะเกียบไหมผมเนี่ย
เห็นพวกนี้แล้วกัน
ผมกินตะเกียบ
แสง
ไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็น
ไม่เป็นไร
ระวังนะร่วงนะ
เออ
เห็นแม่ป่ะ
ช่างกล้องครับมีที่เรืองช่างกล้อง
ป้าไม่ค่อยเห็นละ
เห็นแล้วไม่เป็นไรลองทานไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร คุยเอา
เออตรงเนี้ยตัวเนี้ยเห็น
ตอนนี้เห็นแม่ไหมครับพี่
นิดหน่อย
นิดหน่อยเอง
นิดนึง โอเค
น่าสงสาร
อร่อยนะพี่นะ
ว่าที่ไปเจอไอ้นั่นหั่นบางนิดเดียวเลย
โอ้ตาย
ต้มยำ
พี่ขออีกที
ไปกินต้มยำตามร้านนะพลาด
พอโดนหน่อยก็เละไปหลุดเลย
เฮ้ยพี่แจ๊คทำไมปลาดินตัวใหญ่ขึ้นนะ
ซื้อร้านใหม่ปะ
ยกเลยยกเลยเนื้อเราเยอะ
เลยคนละชิ้นเลย
ปลาเราเยอะยกตักเลย
ครับ
จะบอกอะไรให้นะ
ครับแม่
ความมัน
กินกลับมั่งอย่ากินข้าวเปล่าๆกับเราแยะตัก
อ๋อ
นะเอางั้นนะแม่นะ
มากินเลยไม่ต้องกลัวหมดนะ
ครับแม่
ปลาสลิดนะแกะเข้าไปกินทานเข้าไป
ครับ
ปลาอร่อยมาก
อย่ามาตักทีละนิดไม่เอา
ตักเนื้อปลาช่อนเนี่ย ตักเป็นชิ้นไปเลยใส่จาน
อันนี้ปลาบ่อหรือปลาอะไรครับจังงง
ทานให้อิ่มไปเลยลูก
ได้ได้ครับ
นะ
ปลาธรรมชาติ
ปลาบ่อหรือ
ปลาสลิด
ปลาคลอง
ปลาคลองเหรอ
เขาดักมา
ได้ครับแม่ครับผมครับ
ดักรอบดักรอบ
ทานไปทานให้อิ่ม
ครับครับโอ้แม่พี่เขาเสียใจดีมากครับห่วงผมมากห่วงผมนี่ก็ห่วงพี่เขาเสีย
เอาน้ำกินนะ
คิดดูก็แล้วกัน
ทานให้อิ่มปลาสลิดแกะเข้าไป
อ๋อรู้แล้วน้ำกิน
อย่ากินอย่ามาเอาทีละนิด
อืม ครับเป็นไงเฮ้ยมาก
เรื่องแท้ปะเนี่ยเอานะ
ตักนิดเดียวไม่ว่า
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ก้าง
อะไรตักมาทานอะไรเยอะแยะปลาก็มี
ครับ
อร่อยจริงสุดยอด แล้วปลาดิบวันนี้อร่อยกว่าวันนี้อร่อย
คนละร้านป่ะ
ฮะ
ชามกับช้อนในกระมังนี่ไง
โอ้ไม่หรอก กินข้าวมันกินแป้งแรงกินเหล้ากินข้าวต้องเคี้ยวเหล้าต้องเคี้ยวเลย
เอ้ย เปิดไฟไปด้วยแล้วมองไม่เห็นเลย
อ้าวเปิดที่มันมืด
กลัวไฟไม่พอไฟ
เปิดเถอะเปิดเถอะเป็นไร
แสงไม่พอมืด
แกแซวเล่นว่ามันหน้ามืด
พี่ใจกินข้าวด้วยกันป่ะครับ
ได้หัว
โอ้แอบกินพุงไข่ทานข้าวครับ
ส่วนมากผมกินหัวกับพุงไข่แค่นั้นแหละ
อ๋อ
แบ่งกัน
เนื้อไม่ค่อยกินหรอกปลา
นี่กินอาหารนะอร่อยต้องมาบ้านนี้คือมีทุกสูตรทุกรส
เดี๋ยว กลางใส่นี่
ไปบ้านอื่นเขาไม่ค่อยมีหรอก
เอาครับพี่
ต้มยำนี่
เดี๋ยวเพื่อเรากินไอ้นี่เรา
สุดยอดเลยอร่อย
ใส่แกะกลางนะ
ตะแกะ
จริงพี่แจ๊ด
พี่แกะ
ฝีมือตะแกะ
ใส่กลางไว้ใส่กลาง
แนะนำนิดนึงครับ
เอาเดี๋ยวเลยอ๋อมีไข่ด้วย
Spicy Fish ต้มยำ
มาด้วยมาด้วย
โอ้โอ้ร้อนร้อนร้อน
ต้มยำโบราณเนี่ยโอ้ใส่นี่ลงไปน้ำพริกกะปิใส่ลงไปเลยอร่อย
เอาลงจากเตาแล้วลอง
เป็นสูตร
ใส่ไปในนี้
ใส่ไปเลย
แบบละลายไง
แล้วอันเนี้ยอันนี้มีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
นี่อันนี้ปรุงไปแล้วอันนั้นอีกอย่างหนึ่ง
เออมีแล้วลองชิมน้ำนี่ก่อน
ต้องชิมกับไม่ชอบ
ลองกินดูก็ได้
ลองคิดดูก่อน
ใส่เข้าไปนี้อ่ะ
แล้วก็คนๆ แล้ว
คลุกๆหน่อย
แล้วรสชาติมันจะเปลี่ยนไปอีกอย่างหนึ่ง
มันจะหอมกะปิขึ้นมา
กระทุบพริกอย่างเดียวมันก็อีกอย่างหนึ่ง
อร่อย
มัน
อันนี้คือสูตรโบราณนะ
อันนี้ปลาร้าหล่นปะ
สูตรของปู่ของตาสนบางทีน้อย
อร่อยจ้ะ
เนี่ยแล้ว นี่หล่นทีเป็นกิโล มะพร้าวที5 ลูกหม้อนึงอ่ะ
แล้ว มื้อต่อไปก็เป็นนี่
เอาครับพี่
โหโคตรอร่อยเลย
เมนู
เดี๋ยวแต่จะแกะมาตื่นให้แล้ว
ต้มยำ ไอ้แกงเป็ดย่าง
แจ๊ดนั่งก่อน
เออ
แชร์นั่นด้วยกัน
เสียงที่ได้ยินคือเสียงพี่แจ๊ดนะครับ
ก็เสียงอื่นไม่มี
คนทำกับข้าว ใครที่ต้องการจำนองที่อะไรก็ติดต่อได้ครับพี่แจ๊ด .com search จำนองก็ได้ครับ
เออ ได้เลยครับ
search พี่แจ๊ดจำนองได้เลยเจอ
เปลี่ยนชื่อแล้ว
เอาเรื่องมียัง แล้วน้ำไม่แห้งไปเลยต้มยำ
ไม่เขาแบ่งไปโน่นชามเลยแล้วผมก็เลยตักมาอีกชามไง
อ๋อเออ เออ ซดเข้าไป
ไม่มีหมด
ไม่มีก็หมดไง
ไม่มีคือหมด
ก็ใช่ก็บอกแล้วไง
ก็บอกแล้วไม่มีก็หมด